นี่คือโอกาสพลิกฟื้นการเมืองไทยที่ทุกคนกำลังจับตา พรรคเพื่อไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ด้วยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่มาดูกันว่ามันจะนำไปสู่ความสำเร็จหรือไม่นี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความตื่นเต้นทางการเมือง เมื่อพรรคเพื่อไทยประกาศแผนการยกเครื่องพรรคเพื่อไทยเพื่อก้าวไปข้างหน้าโดยอ้างอิงถึงการเปิดตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสองรอบที่ผ่านมา ซึ่งแต่ละรอบล้วนสร้างความฮือฮาและกระตุ้นความสนใจจากสาธารณชน นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคเพื่อไทยได้แสดงความมั่นใจอย่างเด็ดขาดว่าการปรับปรุงครั้งนี้จะนำพรรคไปสู่อนาคตที่สดใสและคำตอบเกี่ยวกับการหยุดการสูญเสียสมาชิกจะปรากฏขึ้นในเร็วๆนี้ นายอนุสรณ์อธิบายว่าพรรคเพื่อไทยได้เปิดตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสสไปแล้วถึงสองรอบ โดยแต่ละรอบไม่เพียงแต่สร้างความตกตะลึงแต่ยังนำเสนอใบหน้าใหม่ๆและเรื่องราวที่น่าสนใจเสมอพวกเขาคือพรรคแรกที่ประกาศอย่างเป็นทางการและรวดเร็วมากกว่าคู่แข่ง ซึ่งแน่นอนว่าจะมีทั้งผู้ที่พอใจและไม่พอใจ แต่ในโลกการเมืองการทำงานไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเป็นสสระบบเขต หรือระบบบัญชีรายชื่อเท่านั้น อาจเป็นรัฐมนตรีหรือข้าราชการการเมือง ก็ได้สำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจการเมืองสมมติว่าคุณเป็นสสระบบเขต คุณจะต้องต่อสู้เพื่อพื้น ที่เฉพาะในจังหวัดของคุณเช่นจังหวัดขอนแก่น ซึ่งต้องการนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น แต่ถ้าคุณเลือกระบบบัญชีรายชื่อคุณจะได้รับการเลือกจากคะแนนเสียงทั่วประเทศ ทำให้สามารถนำเสนอประเด็นระดับชาติได้กว้างขึ้นทุกตำแหน่งล้วนมีค่าสำคัญตราบใดที่มุ่งมั่นเพื่อประเทศและประชาชน และนี่คือจุดที่น่าสนใจยิ่งขึ้น ในอนาคตอันใกล้พรรคเพื่อไทยจะประกาศนโยบายสำคัญรวมถึงผู้สมัครนายกรัฐมนตรีสามคน ซึ่งเชื่อว่าจะดึงดูดความสนใจและสร้างความฮือฮาในวงการเมืองอย่างแน่นอนพรรคทุกพรรคต้องเผชิญความท้าทายในการทำงานเพื่อชาติและประชาชนแต่พรรคเพื่อไทยไม่ได้เห็นสิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคที่ไม่สามารถแก้ไขได้พวกเขาเปรียบเสมือนสถาบันทางการเมืองที่มีการหมุนเวียนคนเข้าๆออกๆมีทั้งผู้มีประสบการณ์และมือใหม่ สิ่งสำคัญคือการผสานรวมทุกคนให้ทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดตัวอย่างเช่นการนำความรู้ของงอนักการเมืองรุ่นเก่ามารวมกับความคิดสร้างสรรค์ของรุ่นใหม่อาจนำไปสู่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจ หรือการศึกษาที่ดีขึ้น แต่มาถึงส่วนที่อาจก่อให้เกิดความเห็นแตกต่างกันเถิดจากสัญญาณของรัฐบาลเสียงข้างน้อยตามข้อตกลงมัวความเป็นไปได้ในการยุบสภามีอยู่เสมอและพรรคเพื่อไทยคือหนึ่งในพรรคแรกที่พร้อมรับมือกับการเลือกตั้งที่อาจเกิดขึ้นทุกเมื่อพวกเขามั่นใจว่าการยกเครื่อง จะนำพรรคไปสู่การทะยานสูงขึ้น แต่คำถามใหญ่คือพรรคเพื่อไทยจะบรรลุเป้าหมายจำนวนสสตามที่หวังหรือมากกว่านั้น ในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้หรือไม่นี่คือความท้าทายร่วมกันภายในพรรคและคำตอบสำหรับการหยุดการสูญเสียสมาชิกจะชัดเจนในไม่ช้า นายอนุสรณ์ย้ำว่าการปรับปรุงนี้จะทำให้เพื่อไทยก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง นี่คือช่วงที่หลายคนอาจมองข้ามไปการเมืองไทยมักเต็มไปด้วยความผันผวน และพรรคเพื่อไทยกำลังพยายามพิสูจน์ตัวเองแต่บางคนอาจโต้แย้งว่าการเปิดตัวที่รวดเร็วอาจนำไปสู่ปัญหาคุณภาพผู้สมัครคุณคิดอย่างไร การประสานรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ เป็นทางออกที่ดีหรือเป็นเพียงแค่การแก้ไขชั่วคราว และถ้ารัฐบาลถูกยุบอย่างฉับพลันพรรคเพื่อไทยจะเป็นผู้ชนะหรือไม่ มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในความคิดเห็นด้านล่างกันเถอะฉันอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับวิสัยทัศน์นี้